สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวธงที่ได้มาจากสภาวันชาตินะครับ คือปีใหม่เนี่ยผมไม่ได้ไปครับ ก็เลยไปได้มาแล้วนะครับ อันแรกครับผมขอดูผืนธงก่อนนะครับ อันแรกนี่ก็เป็นธงทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เป็นแบบธรรมดาปกตินะครับ อันนี้ซื้อมาจากร้านเทิดธงทองนะครับ มันมีขายผืนหนึ่งนะฮะต่อไปครับ ตรงนี้คือธงพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถครับ ก็ซื้อมาจากร้านเทิดธงทองเหมือนกัน ต่อไปครับธงพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยากรกิติคุณ ก็ซื้อมาจากร้านเทิดธงทองเหมือนกัน เยอะมากครับ ต่อไปธงสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ ก็ซื้อมาจากร้านเทิดธงทองเหมือนกัน สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์จะมีพระจุลมงกุฎนะครับ ก็ซื้อมาร้านร้านเดียวกันนะ นี่ก็ซื้อมาจากร้านเดียวกันนะครับ เป็นธงสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีไม่จะไม่มีอะไรด้านล่างมันจะมีเป็นแบบแถบสีน้ำเงินธงวปรนะครับ ก็ได้มาจากที่ทำงาน ส่วนธงสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติก็ได้ซื้อมาจากร้านเทิดธงทองเหมือนกัน นี่ธงพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริพัฒน์จุฑาภรณ์ก็ซื้อมาจากร้านเทิดธงทองเหมือนกัน ธงสุดท้ายธงสมเด็จพระเทพรัตนพระกนิษฐาธิราชเจ้าก็ซื้อมาจากร้านเทิดธงทองเหมือนกัน ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ